เมื่อเกาะติดที่กองละครพ่อไก่แจ้ซีนเนี้ยรวมตัวชายหนุ่มไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหลุยบอยแจ็คสลิมมาที่หนุ่มหลุยกันก่อนที่ตั้งอกตั้งใจท่องบทแบบไม่ลืมหูลืมตาแบบเนี้ย
โชคดีมากๆเลยนะครับ เป๊ะตอนนี้ครับสนามซ้อมเล่นจริงอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ต่อกันที่สามหนุ่มบอยแจ็คสลิมรวมตัวกันแฉวงการมายาจะเป็นยังไงมาฟังกันครับ
ขอเล่าเบื้องหลังเล่น wakeboard หนึ่งได้ข่าวว่าเล่นเก่งมาก
เฮ้ยเก่งนะโอ้โหโอ้โห ลองไปดูลองไปดูละครอยากให้เห็น
อ๋อแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าตอนออกตัวนี่เป็นไงพลิ้วมากเลย
ไอ้ที่เห็นมันยืนยืนอยู่หลังรถกระบะนั่นใครวะ
อันนี้เทคนิคการถ่ายทำ
ฮะ
เทคนิคการถ่ายทำ
แล้ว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 
อย่าไปบอกเขาสิเราต้อง acting อย่าอย่าไปบอกเขาบอกไม่ได้
เอออย่า
อะไร
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้หมด
ไม่อะไรไม่เราก็จะแฉวงการมายาให้คนรู้
ดูในละครจะดูแบบ
เล่นเก่งมาก
เฮ้ยโอ้โหหล่อว่ะโอ
หล่อ้ตีลังกาสามตลบ
ยดูแบบตีลังกาโชว์
เอามือแตะน้ำ
อยากเอาเบื้องหลังมาให้นะ
เบื้องหลังก็
เอาเบื้องหน้าไปก่อนอะไรเบื้องหน้า
ไม่ไหว
เบื้องหน้า
ไม่ไหว อย่างนี้เลย ไม่แล้วพวกผมสองคนก็นั่งกันอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเอาน้ำสาดเอาน้ำสาดพรมอย่างเงี้ยทุเรศอ่ะดูแล้วรู้สึกอีเดียตัวเองนี่ทำอะไรกันอยู่นะ
แฉมาซะหมดเลยนะหนุ่มแจ็คอยากรู้ว่าซีนนี้จะเป็นยังไงก็อย่าลืมไปติดตามชมในละครพ่อไก่แจ้ละกันนะครับ